ต้มเส้นไก่ซุปเปอร์ เมนูรับความแซ่บมาอีกแล้ว บอกเลยว่าพี่มันจัดจ้านในย่านนี้ ใครสายแซ่บห้ามพลาดจ้า มาเริ่มทำกันเลยค่ะ ตั้งหม้อใส่น้ำเปล่าลงไป ใส่ซุปก้อนรอจนซุปก้อนละลายดี ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วหวาน น้ำตาล แล้วก็เกลือลงไปค่ะ คนให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดี ใส่ไก่ลงไปเลยค่ะ ต้มจนไก่สุกแล้วก็นิ่มดีนะคะ อันนี้ต้องใช้เวลานิดนึง ใส่เลือดลงไป หมูยอ ใส่วุ้นเส้นลงไปเลยค่ะ ปรุงรสเพิ่มด้วย น้ำปลา พริก แล้วก็มะนาว ตรงนี้ชิมรสตามชอบได้เลยนะคะ เสร็จแล้วโรยผักชีเพิ่มความหอมด้านบน เท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า น่ากินไหมคะทุกคน สำหรับเมนูต้มเส้นไก่ซุปเปอร์นะคะ สูตรนี้จะเป็นแบบแซ่บๆรสจัดจ้านค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบแซ่บๆเนี่ย ก็ไม่ต้องใส่พริกมะนาวน้ำปลานะคะ ก็อร่อยเหมือนกันจ้า อย่าลืมไปลองทำตามกันดูนะคะ